สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้าวโตเก่าก็บ่ทันฮื้อซ้ำ สิมาอีกแล้ว มันกะโพดกะโพ ฝนนี่ก็ได้ โตเก่าก็ยังบ่ทันฮื้อ ยังเปียกอยู่ จนขึ้นจนนั่นแหละ จนสิเน่าพู้นแหละ ว่าโตใหม่ฝนสิมาอีกแหละ เบิ่งก่อนนี่ ลมแทบบ่นี่ แทบบ่มีเลย บ่ติงเลย นิ่งขนาด นิ่งขนาด นิ่งเกิน ตอนนี้ก็เป็นฝอยลงมาอยู่ตอนนี้ เป็นฝอยลงมา ฝนก็ได้ ข้าวก็ปกไว้อันนี้แหละ อย่างน้อยก็ได้กู้ข้าวโตนี้ก็ยังไคเด้ แต่นี่อีหยังสิมาอีกแหละ มันก็เกินเลเวลดอก ห้าไฮ่ที่เฮาบ่ได้กู้นะ โอ้ย ห้าไฮ่หกไฮ่นะพี่น้องเอ้ย สิเป็นแนวใดบาดนี้ คันมาอีกบาดนี้เน่าเลย ข้าวเหลือ คือมื้อสุดท้ายมื้อนี้ มื้อวานนี้ยังเบิ่งในอันนั้นยังบ่ทันว่าบ่ได้มีฝนอีหยังเลย แต่ว่าพอตื่นเช้ามาว่ามาอีกแล้ว ฝนยามนี้คันมันมาแล้วมันสินานไปพี่น้อง เพราะว่าลมหนาวมันยุกันไว้อยู่ตอนนี้ ตึงไว้อยู่ อากาศบ่ไหลเลย นิ่งๆไว้ ตอนนี้มันก็ตกลงปอยๆ ข้าวพัดแฮ่งกะก่อยลงก่อยลงคู่มื้อ น้ำหมอกลงอยู่บ่นี่ บ่ลง มีแต่ฝนได้ลงอะ มามื้อนี้มืดนิ่งอีกแล้ว ตึงอีกแล้ว
ฝนน่ะ
เออ
เท่าใดอีกแล้ว
60% ลอยมาอีกแล้ว จักมาแต่ไสลูก ให้มัดข้าวขึ้นก่อนก็บ่ คันว่าสิมาก็ได้เนาะ
เอาเพิ่นน่ะมัด
เออ ยิบๆ ยิบๆ มาอีกแล้ว ก็สิ
บ่มัดบ่ซะซั่น
ยังเปียกๆ อยู่ ยังเปียกๆ อยู่
สิได้มัดอยู่บ่ซะ
สิเน่าคาไฮ่นา
มัดสิเป็นหยัง หาตอกมัดสิ มันไปกับแนวดิบ แบบนั้นแหละ
นำกันไปมัดสองไฮ่ไว้แล้วก่อน
ไป มันคือบ่ตอกมาค่ะ โอ้ย ฝนมาอีกแล้ว อย่าติ อย่าบ่
อย่าก็อย่า มื้อนี้ มื้อสุดท้ายนะ มื้อนี้มันก็วิดแล้ว มื้อสุดท้ายมันก็วิดแล้ว
มื้อใด
มื้อนี้แหละ
แล้วมัดเป็นจั่งใด๋ จะมัดขนาดขึ้นก่อนติ เอารถไถลงพู้นแหละ
บ่ได้เกี่ยวแล้ว จะไปมัดก่อนซะ มัดขึ้นไปไว้ มันก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝน ข้าวที่ปีนวานนี่ก็คักปานหยัง เปียก เปียกคักปานหยัง สิวิดก็บ่วิดจักเทื่อ ขึงไว้อยู่ เปียกมา 3-4 มื้อแล้ว มันสิเน่าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งก็ โพดโพว่าฝน ปีนี้หนักขนาดพี่น้องเอ้ย หนักบ่แม่นว่าแฮงดอก หนักเหิง คันแฮงก็จวดมาบาดเดียวแล้วก็ไป แล้วก็ปัญหามันก็บ่มีดอก แต่นี่มันตกแก่ยาว เฮ็ดให้เฮากู้บ่ได้ ข้าวก็ได้ ตกแก่ยาว มัดข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็รินอยู่บ่ถอย บ่มีคำสิเว้าแล้ว เปียกคัก เปียกคัก บ่ได้เปียกมื้อเดียว เปียก 3-4 มื้อ มันสิเน่าแล้ว เบิ่งโลดนี่ สิเน่าแล้วข้าว คันบ่เอาขึ้นก็คือเน่าคาไฮ่นาเลย แบบโอ้ เมื่อย ฝนนี่กะบ่มีหนี ตกอยู่นี่ ตกเจ้าอยู่นี่ จอบอยู่นี่แหละ จอบตกอยู่นี่เท่าใดมื้อแล้วยังบ่หนีอยู่ มันโพดมันโพอีหลี พายุมาบวกกับลมหนาวเนาะบัดนี้ มันเฮ็ดให้อากาศมันบ่ไปบัดนี้ ลมบ่พัด ฝนก็อยู่หม่องเก่า ตกจนเบิดพู้นแหละ นี่แหละพี่น้อง เปียกคัก บ่จักหลายเฮ็ดแล้ว อันนี้แค่สองไฮ่ ยังอีกอยู่เทิงพู้นหลายไฮ่ หลายไฮ่เติบอยู่ และเมื่ออัปเดตต่ออยู่ลานพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ขับรถไถก่อน กำลังสิเข้าป่า รถไถก็เกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ย เกือบขึ้นตมบ่ได้ มันบ่แม่นว่ามันหนักข้าวงามดอก มันหนักข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย รถจนบ่อยากไป ขนาดว่าสองไฮ่ยังแบบพอแฮงแหละ ฝนย้อยปุบปับปุบปับอยู่ตอนนี้ โอ้ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ท้อ ข้าวงามๆ พอมาถืกฝนโลดว่าเปียกเบิด พายุก็คิดว่าสิผ่าน สิผ่านก็บ่ผ่านจักเทื่อ ตกเจ้าอยู่นี่แหละนี่ เที่ยวตกอยู่นี่ เห็นบ่ คักปานหยัง เที่ยวก็เที่ยวทางแคมป่าแหละพี่น้องเอ้ย ทางเส้นนี้ก็มันหกแน่ ทางพอได้ไป ทางพอได้มีทางไป ฝนนำลงมาอีกแล้ว มื้ออื่นว่าสิหวิดว่าซั่น ให้หวิดอีหลีเถาะ ฮ้องมาให้หวิด ให้หวิดเนี่ยบ่หวิดจักเทื่อ เปียกคักปานหยังพี่น้องเอ้ยบาด
ดึงไปยังว่าในห้องเดียวนี่แหละ
อ๋อ มันกะตาทั้งหมดเลย มาอันเขาด้วยครับ ตามดูที่นั่น
นี่ไฟแยงเขาหัวทั้งรถฝุ่นดึงเขาเข้ามาบัดนี้
ขึ้นมาก็มาห้อยไว้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ มื้ออื่นแดดมาก็สิได้เอาออกไปตากแดด เอาผ้าตั้งปูไว้ตากแดดพี่น้องเอ้ย ตากแดดก็แดดเดียว คันมันจัดๆ นี่ก็แห้งแล้ว
หมากมันแห้ง ให้เครื่องมันบ่แห้ง แต่คันกองก็สิเน่าคือเก่า
หมากมันแห้งนี่ก็สั่งเขามาปั่นเนาะ ลมเป่านี่ก็สิไคอยู่ อันนี้ลมก็บ่เป่า
ติ้วๆ อยู่
แทบว่าส่ำว่าอยู่ในห้องอัดไว้ซื่อๆ
นี่ค่ะ นี่กันเลย นี่คือกัน เท่าใด
เสาฟู ตากสองชั้น
นี่ เสาตัวนี้ บ่บนบัง ถึงอยู่แล้วเนาะ ถึงอยู่ ถึงเสาอยู่ เขามาพากันมาที่เฮ็ดให้ติ
สามรถเนี่ย เขาตากบ่ได้เขาก็ปั่นเลย วานตากบ่ได้
ข้าวเปียกขึ้นมา
เขาให้ยังไงนี่
อ้าว เปียกมาหน้า ได้ประมาณเอา ไปว่าอยู่
ตากแต่ต้น
สองไฮ่ยังส่ำนี้พี่น้อง สองไฮ่ยังบ่ไหว มันตากบ่ไหว สองไฮ่ก็ได้ กองเอาเยาะอยู่นี่
ข้าวเปียกเขาใส่หน่อย เอ้า เขาปั่นหน่อย เขาปล่อยให้ใส่
เป็นแนวใดแหละ อย่ามัน พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาฮับชมเนาะ ฝนจักส่ำใดแล้ว เฟืองยังเปียกพี่น้องเอ้ย ลงฮอดพื้นเพราะฝนน่ะ เพราะมันแฮง มันตกบ่แฮงแต่มันเหิงเนาะ ตกเหิงแล้วมันซึมไปเรื่อยๆ เฟืองนี่เน่าเบิดแล้ว เฟืองเน่าเบิด ถั่วก็แฮงกะงามเด้ ฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย ถั่วปี